สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชมไลฟ์สดของครูติ้งนะคะ วันนี้เนื่องจากฝนตกนะคะ เราก็เลยเจอภาวะที่ว่าเดี๋ยวก็ไฟดับไฟดับนะคะ โอ้โหอุตส่าห์จะตั้งใจไลฟ์สดนะคะ วันนี้เจอไฟดับไปสองยกเลยนะคะ ถึงได้มาไลฟ์ตอนนี้นะคะ ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ ว่าชื่อคุณครูติ้งนะคะ คุณครูติ้งนี่เป็น เออเป็นคุณครูอนุบาลนะคะ เราเป็นคุณครูอนุบาลแล้วก็อาชีพพิเศษตอนเย็นนะคะ เราก็จะไลฟ์สดขายของกันนะคะ ก็คือขายของที่เราชอบทานมากนะคะ ก็คือ มีทั้งผัดไทยก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็กระเพาะปลานะคะ ใครที่เข้ามาแล้วเชิญเข้ามาชมด้วยกันนะคะ ไลฟ์สดนะคะ อ่าวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของอาหารกึ่งสำเร็จรูปนะคะ ซึ่ง อ่า ซึ่งเราชอบทานมากนะคะ เราก็เลยได้ทำเป็นแบรนด์ของตัวเองนะคะ อ่า อ่า เข้ามาแล้วนะคะ เชิญเข้ามาด้วยกันนะคะ ที่นี่ อ่า นะคะ ที่นี่ของเราก็คือ เราก็จะเป็น อ่า เราก็จะทำไลฟ์สดเกี่ยวกับอาหารสำเร็จรูปนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ เชิญเข้ามาด้วยกันนะคะ ตอนนี้กำลังปรับแสงอยู่นะคะ เข้ามาดูด้วยกันค่ะ เนื่องจากไม่ได้ไลฟ์สดใน TikTok มานานแล้วนะคะ ก็มืดหรือสว่างบอกมาด้วยนะคะ อ่า นะคะ อ่า เพราะว่าตอนนี้นะคะ เป็นคุณครูอยู่ใช่ไหมคะ แต่เราก็ไม่ เขาเรียกว่าเราชอบในเรื่องของอาหารนะคะ เราก็เลยคิดที่จะทำแบรนด์ของตัวเองนะคะ ก่อนที่จะทำแบรนด์ของตัวเองเราก็เข้าไปศึกษาหาความรู้ในการไลฟ์สดนะคะ ก็ได้ไปเรียนกับคุณครูพี่ปลานะคะ คุณครูพี่ปลานี่เป็นยูทูบเบอร์นะคะ เก่งมากเลยนะคะ สอนให้เรารู้ว่าเราจะไลฟ์สดยังไง เราจะตัดต่อวิดีโอยังไงนะคะ เราก็เลยได้เข้าไปเรียน พอเข้าไปเรียนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็เลยว่าตอนแรกเราก็ไปซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆนะคะ มาขายนะคะ แต่พอขายไปขายมา เออ เราก็การขายก็คือกำไรได้นิดเดียวนะคะ แล้วมันก็ต้องรอเขาส่งมาทำให้เสียเวลามากเลยนะคะ เราก็เลย อ่า ชอบอาหารที่เป็นกึ่งสำเร็จรูป เราก็เลยเลือกมาสี่อย่างนะคะ เราก็เลย ให้เขาทำ อ่า อันนี้ก็เรียกว่าผัดไทยนะคะ อ่า ผัดไทยของเรานะคะ นี่ผัดไทยรสมือแม่นะคะ เพราะเราชอบทานนะคะ เสาร์อาทิตย์อย่างนี้เราก็ จะผัดให้คนในครอบครัวเรากินนะคะ เราก็เลยว่า เออ เราทำผัดไทยดีกว่านะคะ ขอบคุณนะคะ คุณ อ่า คุณนายนะคะ สองสี่เก้าเก้านะคะ หงแดง ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามาร่วมรับชมด้วยกันนะคะ วันนี้คุณครูติ้งมีผลิตภัณฑ์ อาหารกึ่งสำเร็จรูปมาให้ทุกท่านชมนะคะ ทีนี้พอเราคิดจะทำแบรนด์ของตัวเองนะคะ ก็เลยได้คิดกับลูกชายนะคะ บอกว่า เออ เราจะ ทำไอ้นี้ เราจะทำแบรนด์อะไรดีนะคะ ก็เลยตั้งชื่อเลยนะคะ นี่ลูกๆช่วยกันนะคะ เห็นคุณแม่นี่ชอบด้านการพูด การ สนทนา การคุยกับคนอื่น แล้วก็การ ชอบไลฟ์สดนะคะ ลูกๆเขาจะชอบมาก TikTok อะไรคุณแม่ก็เล่นหมดเลยนะคะ ก็เลยวันนี้ถือโอกาสดีนะคะ ได้มาไลฟ์สดใน TikTok นี้นะคะว่า จะให้ทุกท่านได้รู้ว่าคุณครูติ้งนี้มีผลิตภัณฑ์ของตัวเองด้วยนะคะ ก็เลยอยากจะเชิญให้ทุกท่านนี้มา มาดูกันก่อนนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ เราก็เลยได้ทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปนะคะ เราจะมีผัดไทยนะคะ แล้วก็ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นก๋วยจั๊บนะคะ แล้วก็จะเป็น กระกระเพาะปลานะคะนี่อ่าเรามีอยู่สี่อย่างนะคะก๋วยจั๊บกับกระเพาะปลานะคะ เดี๋ยวเราจะพูดทีละอย่างเลยนะคะก็เพราะว่าเราชอบกินในสิ่งนี้นะคะ แล้วเราก็คิดว่าสิ่งที่เราทำนี้มันมีคุณค่ามีประโยชน์กับคนที่จะ ได้รับผลิตภัณฑ์ของเราไปนะคะ เราก็เลย ทำมานะคะ แล้วทีนี้จากการทำมา ตั้งแต่ตอนเดือนกันยาปีก่อนนะคะ ปีหกสี่นะคะ เราก็ทำมา เราก็ทำมา เออ รู้สึกว่ายอดของการขายนี้ดีมากเลยนะคะ เราก็เลยว่า เออ เดี๋ยวเราก็ชอบเล่น TikTok เราก็เลยมาลองไลฟ์ใน TikTok กันนะคะ ใครที่เข้ามาเลยนะคะ ก็ได้ร่วมรับชมด้วยกันนะคะ เพราะว่าคุณครูติ้งนี้ชอบออกกำลังกาย ชอบ เรื่องทำอาหาร เรื่อง เต้นต่างๆใน TikTok นะคะ เราก็เลย เออ เราจะเอาผลิตภัณฑ์ของเราก็มาลงใน TikTok ทุกคนจะได้รู้ว่าว่าครูติ้งนี้มีผลิตภัณฑ์ด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เดี๋ยวจะพูดรายละเอียดให้ฟังนะคะ วันนี้จะพูดเพียง นิดๆหน่อยๆก่อนนะคะ สรรพคุณนิดๆหน่อยๆก่อนนะคะ อ่า ก็คืออันแรกก็คือผัดไทยนะคะ ผัดไทยรสมือแม่ของเรานะคะ เราก็ เราก็ทำมาเป็นเส้นอบแห้งนะคะ นี่เส้นอบแห้งดูรูปเลยนะคะ นี่เส้นอบแห้งนะคะ ในนี้ก็มีน้ำปรุงอย่างดีนะคะ อยู่ในถุงนี้ เวลาเราจะผัดนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ แค่เรามีกระเทียมมีเนื้อหมูแล้วแต่คนจะใส่นะคะ เนื้อหมูเนื้อไก่หรือ กุ้งหรือปลาหมึกก็แล้วแต่นะคะ ใส่เนื้อสัตว์ลงไป แล้วเราก็เอา น้ำปรุงนี้เทใส่เลยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแค่สามส่วนสี่ของแก้วลงไปนะคะ ก็จะได้การผัดนี้หนึ่งกระทะเลยนะคะ และสามารถใส่ได้ หนึ่งกระทะ และพอเราใส่ถั่วงอกใส่ต้นหอมลงไปนะคะ ก็จะมี ปริมาณเยอะเลยนะคะ สามารถทานได้สองคนนะคะ อย่างคุณครูติ้งกับแฟนนี่ก็ จะกินสองคนต่อหนึ่งห่อนะคะ อิ่มเลยนะคะ เป็นของที่เก็บไว้ได้นานเป็นปีเลยนะคะ เพราะว่าเส้นเราอบแห้งอย่างดีนะคะ เป็น ข้าวหอมมะลิสุรินทร์นะคะ จดออ ยอเรียบร้อยนะคะ บอกวันหมดอายุตรงนี้หมดเลยนะคะ นี่ถ้าอันนี้ก็หมดวันที่ สามสิบ เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็มี เบอร์โทรของครูติ้งนะคะ มีไลน์มี เฟซรสมือแม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกท่านสามารถซื้อได้จากคุณครูติ้งได้เลยนะคะอ่าอันนี้คือผัดไทยนะคะ น้ำปรุงนี้บอกเลยนะคะ จากคนที่เขาตอบรับมาจากการซื้อไปนะคะ เขาก็บอกว่าโอ้ยน้ำปรุงอร่อยมากเลยนะคะ บางคนก็บอกว่าโอ้ยน้ำปรุงเยอะมาก บางทีใส่ไม่หมดถุงเลยนะคะ ก็สามารถรับประทานได้เลยนะคะ ในในหนึ่งถุงนี้นะคะ และต่อไปนะคะที่เขาบอกว่าเด็ดอีกเหมือนกันนะคะ ที่ครูติ้งทำมาก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะก๋วยเตี๋ยวเรือนี้เป็นยังไงคะก๋วยเตี๋ยวเรือเราก็อบอบแห้งนะคะ เส้นเราอบแห้งมาเลย แล้วก๋วยเตี๋ยวเรือจะมีเครื่องปรุงนะคะ เดี๋ยววันหลังเราจะให้รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้เราให้ดูส่วนประกอบของแต่ละอย่างก่อนนะคะ ก็คือมันจะมีน้ำเจลนะคะ น้ำจิ้มเจลกับน้ำปรุงนะคะ ของก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็มีเครื่องปรุง มีน้ำตาล มีพริก แล้วก็ กระเทียมเจียวนะคะ อันนี้ก็คือ ก๋วยเตี๋ยวเรือ เราแค่เตรียมลูกชิ้น เตรียมตับ บางท่านก็ชอบ เป็นอะไรนะ ไข่ออนเซนใส่เข้าไป หรือไม่ก็ไข่ต้มลงไปนะคะ หรือบางคนชอบแบบไข่แบบลวกๆหน่อย ใส่ลงไปนิดเดียวก็ตักมารับประทานได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ของคุณครูติ้งนะคะ และต่อไปก็เป็นก๋วยจั๊บ นี่เส้นก๋วยจั๊บสวยมากนะคะ นี่เส้นสวยมากอบแห้งมาอย่างดีเลยนะคะ มีออ ยอมีวันหมดอายุให้กับทุกท่านเลยนะคะ อันนี้ก๋วยจั๊บของเราก็จะมีหมูยอแห้งนะคะ นี่หมูยอแห้งอยู่ในถุงเรียบร้อย มีหอมเจียว มีพริกผงนะคะ มีมีพริกที่ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในถุงเลย อันนี้ก็มี น้ำปรุงอยู่ในนี้เรียบร้อยนะคะ ก็คือก๋วยจั๊บรสมือแม่ แล้วมีคำคมที่ว่า รสมือแม่อร่อยแน่เหมือนแม่ทำให้กินนะคะเนี่ยมันเป็นคำคมจากลูกนะคะให้เป็นคำขวัญของ เพจรสมือแม่นี้นะคะทุกท่านก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะในเพจรสมือแม่ของครูติ้งได้นะคะเราจะชอบไลฟ์สดเกี่ยวกับการเที่ยวการรับประทานการกินทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับอาหารพื้นถิ่นหรือการท่องเที่ยวในจังหวัดสุรินทร์เราก็จะไปลงหมดเราไปเที่ยวที่ไหนเราก็จะไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ชมได้ติดตามกันนะคะอันนี้คือก๋วยจั๊บนะคะอร่อยมาก อร่อยจนต้องยก ถ้วยซดเลยนะคะอันนี้คนที่ทานก๋วยจั๊บนี่เขาจะชอบมากเลยนะคะ และต่อไปนะคะสำหรับคนที่ชอบ กระเพาะปลาไม่ต้องไปถึงเยาวราชนะคะกระเพาะปลาครูติ้งเรียบร้อยเลยนะคะในนี้ก็จะมีกระเพาะปลาแห้งนะคะกระเพาะปลาแห้งเส้นหมี่ มีแป้งมันมีพริกพริกที่ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็มีหอมแห้งนะคะอ่าหอมเขาเรียกว่าเห็ดหอมนะคะเห็ดหอมแห้งๆนี่ตรงนี้เขาอบแห้งมาเรียบร้อยถึงเวลาเราต้มแป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วก็มีกระเพาะปลาแห้งในนี้ด้วยนะคะนี่อยู่ในถุงหมดเลยนะคะก็สามารถที่จะ สั่งซื้อไปรับประทานได้นะคะของคุณครูติ้งนี้ถุงละสามสิบห้าบาทนะคะตอนนี้ก็คือ สามถุงร้อยนะคะชอบตัวไหนกด ที่ลิงก์ข้างบนนี้ได้เลยนะคะเราพร้อมที่จะส่งให้ทุกท่านนะคะค่าส่งก็ครั้งละสามสิบบาทนะคะถ้าเยอะกว่าสี่ห่อสามห่อนี่ก็จะ ตามจริงนะคะเราจะคิดค่าส่งตามจริงนะคะทุกท่านก็สามารถสั่งซื้อได้ส่วนใครอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ อ่าที่ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก สี่ หก หนึ่ง ห้า สามนะคะ เราก็จะได้คุยกันนะคะหลังไมค์ว่าทุกท่านอยากจะ ได้แบบไหนอยากแบบซื้อไปทานเองหรืออยากจะ อ่าหรืออยากจะอะไรอยากจะ เป็นตัวแทนจำหน่ายก็ เข้ามาด้วยกันได้เลยนะคะอ่านางเอเข้ามาด้วยกันค่ะนางเอเข้ามาไลฟ์ด้วยกันนะคะเชิญเข้ามาเลยค่ะ อ่าเราเป็นเพื่อนกันใน TikTok กันนะคะมีอะไรก็เข้ามาคุยกันได้เลยนะคะมีคอมเมนต์อะไรเข้ามาถามได้เลยนะคะชอบตรงไหนก็เข้ามาได้เลยนะคะใครที่ชอบซด ซดน้ำร้อนๆของกระเพาะปลานะคะก็สั่งซื้อมาได้เลยนะคะตอนนี้สามห่อร้อยนะคะค่าส่งก็สามสิบบาทนะคะชอบตรงไหนก็บอกมาเลยนะคะ อันนี้เพราะว่าเราอยากจะแบบว่าเออเราขายเอง เราขายเองโดยตรงนะคะขายเองห่อเองส่งเองนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะขายเองส่งเองนักเลงพอนะคะอันนี้ก็คือกระเพาะปลานะคะ อ่าหมุนหมุนตัวให้ดูเหมือนนางงามก่อนนะคะ นี่ มีเส้นมีกระเพาะปลามี เห็ดหอมอย่างดีนะคะ นี่คือกระเพาะปลามีแป้งแป้งด้วยนี้ด้วยนะคะ แป้งมันที่ทำให้น้ำมันข้นๆอร่อยอร่อยนะคะ อ่าต่อไปก๋วยจั๊บนะคะอ่าหมุนให้ดูก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บมาแล้วนะคะ อ่าก๋วยจั๊บของเราก็มี หมูยอแห้งอยู่ในนี้นะคะ เข้ามาได้เลยนะคะ ใครอยากร่วมไลฟ์เข้ามาเลยนะคะ อ่าเชิญเข้ามาชมเลยค่ะนี่สดสดใหม่ๆอบแห้งๆนะคะ สินค้าของเรานี้ สามารถเก็บได้เป็นปีนะคะก๋วยจั๊บนี้ส่งเป็นของฝากไปต่างประเทศ ฝากลูกฝากหลานอยู่ตามหอพัก หิวตอนไหนหยิบมาได้เลย ฝนตกแดดออกฟ้าร้องนี้ทานได้เลยนะคะ มีเก็บไว้แค่ในห้องครัวเราก็พร้อมที่จะรับประทานได้อย่างสบายเลย นอกจากอร่อยเลยยังแซ่บและนัวอีกนะคะ เพราะเรามีเครื่องปรุงทุกอย่างเลย ไม่ต้องไปวิ่งหาซื้ออะไรนะคะ อันนี้คือก๋วยจั๊บนะคะ ต่อไปก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือ อ่าก็เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือรสมือแม่อร่อยแน่เหมือนแม่ทำให้กินนะคะ อันนี้ก็เออสวยงามมีทั้งน้ำเจียวและ ผงปรุงนะคะ เรียบร้อยทุกอย่างครบหมดเลยนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงมีน้ำตาลมีพริกมีหอมอ่ามีกระเทียมเจียวนะคะ เรียบร้อยทุกอย่างเลยค่ะ เราแค่เตรียมผักบุ้งถั่วงอกแล้วก็ลูกชิ้นตับใส่ลงไป ใครชอบอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ หรือบางคนก็ใส่เนื้ออ่าหรือลูกชิ้นเนื้อลงไปก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบบางคนก็แถมด้วย ใส่อย่างอื่นอีกนะคะ อย่างเช่น อ่าใส่ตับเพิ่มอ่า ใส่ตับลงไปก็ทำให้อร่อยอร่อยเลยนะคะ เนี่ยคือก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ ต่อไปก็ผัดไทยนะคะ ผัดไทยของเรานะคะ ก็เนี่ยเนื้อ เนื้อของแป้งนี่แห้งหมดเลยนะคะ นี่เป็นเส้นเราอบอย่างอย่างดีนะคะ สามารถทำให้เราเก็บไว้ได้นานนะคะ ทั้งนอกตู้เย็นในตู้เย็นไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ไว้ใน อากาศใน ในอะไรอุณหภูมิของห้องปกติได้เลยนะคะ เนี่ยเป็นของฝากญาติสนิทมิตรสหายทุกคนเก็บไว้ในครัวเรือนไม่เสียหลายนะคะ ฝนตกแดดเออฝนตกทางนู้นคิดถึงคนทางนี้ร้องเพลงไปด้วยก็ต้มห้านาทีก็ได้ทานแล้ว ผัดห้านาทีก็ได้ทานแล้วนะ สะดวกมากๆเลยนะคะ พวกนี้ก็ขอเชิญชวนนะคะ ทุกท่านชอบตัวไหนสั่งมาได้เลยค่ะ พร้อมส่งสั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งแพ็คของเองนักเลงพอนะคะอ่าช่วยกันเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ช่วยมา ซื้อผลิตภัณฑ์นะคะเอาไปไว้ประจำในครัวเรือนนะคะมีอย.มีแบรนด์ของตัวเองนะคะพร้อมที่จะให้ทุกท่านได้ใช้แล้วนะคะได้รับประทานให้คลายหิวในเวลาฝนตกแดดออกฟ้าร้อง หรืออะไรก็ได้หมดนะคะถ้ามีสี่ห่อของครูติ้งไปไว้นี้รับรองนะคะไม่มีวันอดนะคะคลายความหิวบรรเทาอาการอดคือถ้าไม่รู้จะคิดอะไรหยิบมาเลยค่ะไว้ในห้องครัวไว้ถึงเวลาก็เอามารับประทานได้เลยนะคะอ่านี่ก็คือผลิตภัณฑ์ของครูติ้งนะคะชอบตัวไหนก็คุยมาได้เลยนะคะเราเป็นเพื่อนกันมีอะไรอยากคุยก็คุยมาได้เลยนะคะเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นี้แล้วก็ อ่าอยากเห็นอะไรในไลฟ์สดครูติ้งก็บอกมาได้เลยนะคะเพราะว่าครูติ้งนี้ใจชอบการไลฟ์สดมาก มีความรู้สึกว่าเราได้คุยกับคนอื่นอ่าเกี่ยวกับความรู้ของครูติ้งก็ได้เพราะครูติ้งนี้มีอาชีพเป็นครูนะคะสอนเด็กตัวเล็กๆเขาเรียกว่าเด็กอนุบาลสามนะคะเด็กอายุ ห้าถึงหก ขวบใครมีปัญหาเกี่ยวกับเด็กตรงนั้นก็ถามมาได้นะคะไม่ไม่เฉพาะเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะสามารถถามสิ่งต่างๆนะคะความรู้ที่จะ เราสามารถมาคุยกันได้นะคะหรือเรื่องในจังหวัดสุรินทร์ก็ได้ค่ะอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับจังหวัดสุรินทร์ก็ถามมาได้ค่ะอาหารท้องถิ่นอะไรแปลกๆใหม่ๆถามมาได้เลยนะคะในสุรินทร์ว่ามีอะไรเจริญก้าวหน้าใครที่เคยมาสุรินทร์เมื่อสิบปีก่อนตอนนี้มีอะไรแปลกใหม่ถามมาได้เลยนะคะเราจะเล่าให้ฟังเพราะว่าครูติ้งเป็นคนที่อยู่ใน ในเมืองนะคะในอำเภอเมืองนะคะเรามีเหตุการณ์อะไรที่อยู่ในเมืองเราจะรู้หมดนะคะอย่างเช่นอะไรที่เกิดขึ้นใหม่ๆนะคะก็สามารถถามมาหรือมีคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องสุรินทร์จะไปเที่ยวที่ไหนอย่างไรถามมาได้เลยนะคะเราพร้อมที่จะแนะนำให้ทุกท่านได้ร้านอาหารไหนอร่อยบอกนะคะจะแนะนำให้หมด ร้านอาหารตรงไหนอร่อยร้านไหนที่ไปนั่งดื่มได้ร้านไหนที่กาแฟ ร้านกาแฟเยอะมากนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามาร่วมไลฟ์ในวันนี้นะคะเข้ามาเลยนะคะสนใจตัวไหนก็บอกมาได้เลยค่ะ เราพร้อมที่จะดูแลทุกท่านเกี่ยวทั้งผลิตภัณฑ์รสมือแม่นะคะเกี่ยวกับจังหวัดสุรินทร์ด้านต่างๆศิลปะวัฒนธรรมอาหารท้องถิ่นผ้าไหมเครื่องเงินอะไรเราบอกได้หมดนะคะให้แต่ทุกท่านถามมาได้นะคะเราก็ยินดีที่จะตอบให้ความรู้ในจังหวัดสุรินทร์นะคะหรือบางทีคุณครูติ้งก็จะชอบ ไลฟ์เกี่ยวกับที่ที่เราไป เราไปเที่ยวไหนก็แล้วแต่ก็จะชอบไลฟ์อ้าวไลฟ์สดผ่านเพจรสมือแม่นะคะ ก็เข้าไปติดตามได้นะคะ หรือไลฟ์สดผ่าน TikTok นะคะ ตอนนี้ก็มี Reel อีกอย่างหนึ่งที่ โผล่ขึ้นมาเราก็เล่นหมดนะคะ Facebook มี ไลน์ มี Instagram มีหมดนะคะ ถ้าในถ้าในไอของ Instagram เขาก็ แล้วก็เราก็มีนะคะ แล้วก็ใน ใน TikTok เราก็ มีชื่อว่า The Mystery of Instagram นะคะ เข้าไปพิมพ์ได้นะคะ ตามตัวเลยนะคะ The Mystery of Instagram นะคะ เข้าไปได้นะคะ เข้าไปคุยกันเล่นด้วยกัน พูดคุยสิ่งต่างๆกันได้นะคะ วันนี้ก็จะพยายามไลฟ์เกี่ยวกับสิ่งต่างๆที่ทุกท่านอยากรู้เกี่ยวกับครูติ้งนะคะ ถามมาได้เลยเรามาเป็นเพื่อนกันนะคะ อยากรู้เรื่องไหนอะไรสงสัยเกี่ยวกับเด็ก ที่สอนอยู่นะคะ เด็กอนุบาลสาม ห้าถึงหกขวบ มีปัญหาอะไรก็ถามมาได้นะคะ มีปัญหาเกี่ยวกับที่เที่ยวที่อะไรในจังหวัดสุรินทร์หรือมีปัญหาเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์อ่าอยากรู้ว่าเอ้ยมันช่วย มันช่วยทำให้ทุกท่าน เป็นยังไงในฝนฝนอย่างเงี้ยไม่ต้องออกไปไหนเราก็มีของรับประทานใน ห้องครัวของเรานะคะ ก็มาพูดคุยกันได้นะคะในทุกไลฟ์ของครูติ้งนะคะ ยินดีมากเลยค่ะที่จะตอบปัญหาทุกท่านนะคะ อ่าก๋วยจั๊บด้วยกระเพาะปลาด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาชมไลฟ์ผ่าน TikTok ด้วยกันนะคะ วันนี้เราก็รู้สึกว่าเออมีเพื่อนเข้ามาถูกใจสามร้อยสามสิบห้าครั้งก็ขอบพระคุณมากเลยค่ะที่ทุกทุกท่านเข้ามาร่วมรับชมนะคะ แล้วก็หนูนา แปดสี่เก้านะคะก็มาร่วมชมนะคะ แล้วก็เอเฟรมเวิลด์นะคะ ก็เข้ามาร่วมรับชมด้วยกันนะคะ แล้วก็ มินอ่ามินซี่มินซี่เข้ามาด้วยกัน แล้วก็แปดเจ็ดสี่สามสี่ห้าแปดสี่สองสี่ห้าห้าแปดก็เข้ามาถูกใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกแรงใจที่ส่งหัวใจมาให้นะคะ ถึงสามร้อยหกสิบแปดครั้งนะคะ โอ้โห ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาไลฟ์กันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สนใจตรงไหนก็บอกมาได้เลยนะคะ ใครอยากถามอะไรถามมาได้เลยค่ะ เข้ามาได้เลยนะคะ อยากจะถามอะไรก็ถามได้เลยค่ะ เป็นเพื่อนกันนะคะ มาเป็นเพื่อนกัน มีความสุขนะคะ เรามาเป็นเพื่อนกันเถอะนะคะ ใช้คำพูดอย่างนี้ในของที่คุณครูติ้งตั้งใน ใน TikTok นะคะว่าอ่าเรามาเป็นเพื่อนกันเถอะครูติ้งสุรินทร์มาเป็นเพื่อนกันเถอะนะคะแต่ถ้าในเพจก็เพจรสมือแม่นะคะเพจรสมือแม่ก็มี ผัดไทยกระเพาะปลาก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ก๋วยจั๊บนะคะทุกท่านสนใจตัวไหนก็ บอกมาได้เลยนะคะวันนี้ก็มีความสุขมากนะคะที่ได้มาไลฟ์สดกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาพบกันใหม่เวลาสองทุ่มนะคะเราจะมาคุยกันอีกไลฟ์สดกันอีกนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ ขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ